โหงวเฮ้งดี ดูตรงไหนกับซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย
สำหรับท่านที่ชอบศึกษาหาความรู้ในศาสตร์แห่งโหงวเฮ้งนะครับ ต้องบอกว่ามันมีประโยชน์อย่างมากมายมหาศาลนะครับ ที่ท่านสามารถจะเอาไปใช้ดูคน ดูผู้ร่วมงาน ดูหุ้นส่วน ดูเพื่อน ดู partner ต่างๆได้ วันนี้ผมมีหลักอีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่จะให้สังเกตนะครับ เอาไว้นะครับ นั่นคือการดูปากคนเราเนี่ยครับ มันบอกถึงอะไรอะไรได้หลายๆอย่างนะครับ แต่จริงๆแล้วมันต้องเป็นเอาไปประกอบกับการดูตรงอื่นๆด้วย แต่ปากนี่นะครับก็สามารถที่จะบอกอะไรได้อย่างมากทีเดียว คนที่มีมุมปากคว่ำลง มุมปากคว่ำลงนะครับ คือเวลาปากปิดสนิทแล้ว มุมปากมันคว่ำลง เขาเรียกปากรูปเรือคว่ำ พวกนี้ทัศนคติต่อชีวิตไม่ค่อยดีหรอกครับ มักจะเป็นคนคิดลบนะครับ มองอะไรก็เป็นเรื่องลบๆ มีทัศนคติในแง่ลบ มองคนรักก็มองลบ มองเพื่อนก็มองลบ มองการดำเนินชีวิตก็มองลบ ชีวิตจึงหาความสุขไม่ค่อยได้ เพราะมองไปแต่สิ่งที่มันเป็นเรื่องลบๆอยู่ตลอดเวลา แล้วคนที่มีมุมปากคว่ำลงนั้นสำหรับผู้หญิงแล้ววาสนาในเรื่องของความรักคู่ครองไม่ดีด้วยนะครับ มักจะได้อะไรที่คุณไม่ค่อยถูกใจอ่ะไม่ค่อยเป็นไปอย่างใจที่คุณต้องการ ส่วนบุคคลใดที่ริมฝีปากยกขึ้น เวลาปากปิดสนิทแล้วมันยกขึ้นนะครับ อันนั้นเป็นสัญลักษณ์ที่ดีนะครับ คือมองใบหน้าตรงแล้วก็เห็นว่าคนคนนี้ปากมันดูยิ้มแต่ยิ้มกำลังพองามนะครับ เพราะว่ามุมปากมันยกขึ้น ก็เหมือนกับทำให้เราดูเหมือนกับคนที่มีใบหน้าที่มันรับแขก หน้าเป็นมิตรนั่นเองนะครับ มิตรภาพนะครับ ไม่ใช่มิจฉาชีพเว้ยเฮ้ย <laughs> นะ มองดูแล้วเป็นมิตร มิตรภาพ ไม่ใช่มิจฉาชีพนะ ฉะนั้นคนที่มุมปากยกขึ้นนั้นเป็นคนที่มีทัศนคติต่อชีวิตดี ต่อคนรักดี ต่อผู้ร่วมงานดี และชะตาชีวิตของเขามักจะเป็นคนที่มีความสุขกับการดำเนินชีวิตนะครับ ไม่ค่อยคิดลบ คิดอะไรไปในแง่ที่ดี แล้วก็เป็นคนที่คบได้ง่าย คือคบแล้วไม่มีความรู้สึกอึดอัดใจนั่นเอง ฉะนั้นการมองริมฝีปากตรงนี้นะครับ เป็นข้อหนึ่งที่เอาไว้ใช้ดูคนได้ เดี๋ยวคุณติดตามฟัง YouTube ซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย Facebook ซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทยไปเรื่อยๆ คุณก็จะได้รายละเอียดต่างๆไปเรื่อยๆ เกี่ยวกับศาสตร์ต่างๆ สำหรับอันนี้เป็นศาสตร์แห่งการดูโหงวเฮ้งของคนนะครับ โหงวเฮ้งดีดูตรงไหนกับซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข ไปก่อนนะ สวัสดีครับ สำนักมังกรทอง ซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย กับบริการพิเศษ สักลายมือเศรษฐี สักลายมือเสริมดวงชะตาให้เฮงให้ปัง คนเราเก่งอย่างเดียวไม่พอครับ ต้องเฮงด้วย สักลายมือเศรษฐีเสริมดวงชะตา ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Line ID Master Ming 6666
สำนักมังกรทอง ซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษา ศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โหงวเฮ้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล